สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ EP หลังเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Cups นะครับหรือว่าไพ่แปดถ้วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านในตอนนี้เหมือนกับคุณเริ่มตัดสินใจจะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าเรื่องของความรักผมดูเรื่องความรักนะครับหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกเคยรักใครสักคนหนึ่งมากๆเคยทุ่มเททั้งชีวิตให้ใครสักคนหนึ่งอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ move on เมื่อไหร่ก็ตามคุณเก็บข้าวของเนี่ยเหมือนกับเราก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในหัวใจของเขาแล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่แปดถ้วยหมายความว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านอาจจะเหมือนกับรู้สึก move on รู้สึกปล่อยวางรู้สึกเหมือนกับนิ่งเฉยกับความรักที่เราเคยทุ่มเทไปแล้วกับความรักที่เราให้เขาไปหมดแล้วอะเหมือนกับเราทิ้งทุกอย่างไว้ในหัวใจของเขาแล้วที่ทุกอย่างไว้ตรงนั้นแล้วไม่ได้เอากลับคืนมาถ้าวันหนึ่งเขารู้ถ้าวันใดวันหนึ่งเขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนเนี่ยวันใดวันหนึ่งเขาไม่เหลือใครเนี่ยเขาจะรู้เองว่าเราก็ยังอยู่เราก็ยังมีเราอยู่ในหัวใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นหมายความว่าผมขอบอกคุณแบบนี้เลยว่าทุกอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลิกราคนรักกันไปหรือมีปัญหากันหรือว่ายังรักกันดีอยู่ก็ตามนะทุกอย่างที่คุณทำลงไปเนี่ยเอาความรักที่คุณเคยให้คำว่ารักที่คุณเคยบอกทุกอย่างที่คุณเคยช่วยเหลือดูแลเขาเนี่ยมันอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเอง นะครับไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่าคุณปล่อยวางขึ้นมาว่าคุณเหมือนกับคนที่นิ่งเฉยกับสิ่งที่เราเคยรักมากไปแล้วอะพอเราออกมาปุ๊บ ไพ่ขึ้นมาคือสู่สองไม้เท้าหรือ Two of Wands นะครับ หมายความว่าพอเราออกมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยหมายความว่าคุณสัมผัสได้เลยว่าโอกาสความรักสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ขอทำนายชาวราศีกรกฎหลายท่านในเดือนกุมภาพันธ์ว่าความรักสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วโอกาสที่หยิบยื่นเข้ามาให้กับคุณน่ะ หมายความว่าคุณอาจจะกลับมาอยู่ในโลกของคุณกลับมาอยู่ในบ้านของคุณอย่างมีความสุขกลับมาโฟกัสเรื่องงานก็มีกลับมาโฟกัสชีวิตตัวเองก็มีกลับมาโฟกัสทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก็มี เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมองเห็นว่าเราก็ไม่ได้มีไร้ค่าอะไรนะเราเหมือนกับเรามองเห็นว่าเรามีทางไปต่อเรามีโลกใบนึงที่มันสวยงามเรามีโลกอีกใบนึงที่เราควรจะไปต่อนะ เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้ว่าคุณมีโอกาสใหม่ๆเรื่องของความรักเข้ามามีโอกาสใหม่ในเรื่องของการเงินการงานที่ดีเข้ามาโอกาสในอนาคตที่สดใสเข้ามาเพราะว่าคุณเคยทำดีสุดแล้วคุณเคยรักเขาหมดสุดหัวใจแล้วคุณทิ้งความรักไว้หัวใจใครสักคนหนึ่งแล้วอะ ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับพอเราหลุดพ้นเราปล่อยวางปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเรามาอยู่ที่ของเรากลับมาปลอดภัยกลับมามีความสุขกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้คนที่ไร้ค่านะเหมือนขอทำนายแบบนี้ครับ คุณอาจจะพบเจอความสุขในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละคุณอาจจะพบเจอการติดต่อการพูดคุยข่าวสารจากคนทางไกลการพบเจอความรักใหม่ๆการพบเจอโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการหยิบมือเห็นไหมครับมือคนนี้เขาถือโลกอยู่ หมายความว่าโอกาสพบเจอความรักครั้งใหม่ที่จะกลับมาสร้างโลกใบเล็กๆสร้างโลกใบสวยๆสร้างโลกเหมือนกับโลกแห่งความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นขอทำนายตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงกรกฎาคมชาวราศีกรกฎจะพบเจอความรักใหม่ๆพบเจอโอกาสใหม่ๆเรื่องของความรักที่หยิบยื่นมาให้กับคุณนะ เพราะคุณเป็นคนที่รักใครก็เหมือนกับรักมากเวลาหลุดพ้นปล่อยวางก็ให้ไปทั้งใจแล้วอ่ะก็เลยไม่เหลือเหตุผลที่จะต้องกลับไปรักอีกมันทิ้งไว้ในหัวใจแล้วนั่นเอง แต่พอคุณออกมาล่ะ The Chariot ครับ The Chariot หมายความว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะออกมาจากป้ายสีดำไปเจอป้ายสีขาวไปเจอสิ่งที่ดีๆไปเจอความสุขไปเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าหรืออาจจะเจอความรักที่เหมือนกับ ใครก็ตามที่ไม่ได้เจอก็ตามนะแต่อาจจะออกมาแล้วอะขอทำนายแบบนี้ว่าถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปอีก เราจะกลับไปเจ็บปวดกลับไปเสียใจกลับไปอะไรอีกถ้าเกิดเขายังทำร้ายเราถ้าเกิดเขายังไม่ใช่คนดีกับเรา นะครับเพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้คุณอาจจะออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีแต่เห็นไหมครับมันก็ยังหลงทางเขาก็ยังเหมือนกับ วนเวียนในชีวิตของคุณอยู่อะ เพราะยังขอทำนายเลยว่าชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมเนี่ยคุณเริ่มปล่อยวางคุณเริ่มนิ่งเฉยคุณเริ่มออกมาคุณเริ่มหลุดพ้นแล้วคุณเริ่มออกมาแล้ว ออกมาเปิดโอกาสให้กับสิ่งใหม่ๆออกมาจากความรักที่มันแย่เพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่าใครหลายคนจะพบเจอความสุขที่แท้จริงใครหลายคนอาจจะรู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำ แต่พอคุณออกมาปุ๊บเนี่ย แปลกนะครับมีไพ่ขึ้นมาคือ1เหรียญ หมายความว่าพอเราออกมาปุ๊บเนี่ยสิ่งดีๆมันจะเกิดจากเราเลยเช่นอะไรบ้างคุณอาจจะเคยทิ้งหัวใจเอาไว้ในหัวใจของเขาคุณอาจทิ้งความรักทุกอย่างไว้ในหัวใจของเขาคุณอาจจะเคยช่วยเหลือดูแลเขาอะ พอคุณออกมามันก็เลยเหมือนกับสิ่งดีหายไป เพราะฉะนั้น The Chariot หมายความว่าอะไรครับคุณออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีก็จริงแต่คุณคือสิ่งดีๆของเขาอะ พอคุณออกมาปุ๊บ1เหรียญ ผมขอทำนายว่าคุณมีค่ามากๆเลยนะคุณอาจจะเคยช่วยเหลือเคยดูแลเขาเคยทำอะไรทุกอย่างเพื่อเขาอะจนกลายเป็นไพ่1เหรียญหมายความว่าเขาอยากจะกลับมารักษาคุณเขาอยากจะรักษาคุณเอาไว้เขากลับเห็นคุณมีค่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับในวันที่คุณออกมาแล้วในวันที่คุณสายเกินไปแล้ว เพราะขอทำนายเลยว่าคนรักเก่าๆที่คุณเดินออกมาจากเขาเนี่ยที่มีปัญหากันเนี่ยถ้าเลิกลากันไปไม่เกิน1ปีไม่เกิน6เดือนนะ ขอตอบว่าเขากลับมาติดต่อเขากลับมาเสียดายคุณเขากลับมาต้องการคุณก็กลับมาตามหาคุณน่ะแต่คุณหายไปไหนไม่รู้ แต่ชาวราศีกรกฎท่านอาจจะหายไปแล้วอาจจะมีความสุขอาจจะไม่กลับไปแล้วอาจจะไม่อยากจะกลับไปเจ็บแล้วอาจจะหลุดพ้นแล้ว นะครับเพราะที่ขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอาจจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่า1เหรียญนะเป็นเดือนแห่งความสุขเป็นเดือนแห่งความพบเจอสิ่งดีๆเข้ามาคุณอาจจะมีความสุขเรื่องของการเงินอย่างมากไม่ใช่แค่นั้น คนคนหนึ่งที่ยืนด้วยขาตัวเองและเหมือนกับจับต้องสิ่งดีในชีวิตตัวเองได้อะ คุณอาจจะพบเจอความรักดีๆเข้ามาพบเจอสิ่งดีเข้ามาทั้งการงานการเงินและก็ความรักเลยอะมันเหมือนกับหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีการหลุดพ้นจากความเจ็บปวดหลุดพ้นจากความเสียใจอะ แต่เห็นไหมครับคุณคือสิ่งดีของเขาอะ เขากลับมา ตามคุณ6ไม้เท้า ขอทำนายถ้าเกิดใครเลิกรากับคนรักกันไปไม่เกิน6ไม้เท้าหมายความว่า6เดือนถึง1ปีเนี่ยขอตอบว่าเขากลับมาหยิบต้องการดอกไม้อะต้องการความรักต้องการหัวใจของเขาคืนอะ เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอยากให้คุณกลับไปเขากลับมาหาคุณ คุณอาจจะหนีเขาแล้วคุณอาจจะออกมาจากเขาแล้วแต่เขากลับมาหาคุณแต่เขาอยากจะกลับมาหาคุณแต่เขากลับมาเนี่ยนะครับกลับมาตามความรักกลับมาตามหัวใจของเขากลับมาตามสิ่งดีๆของเขาคืนนะ เห็นไหมครับในวันที่คุณเดินจากไปในวันที่คุณขอออกไปจากชีวิตของเขาแล้วในวันที่คุณเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราไม่อยากจะหันกลับไปอีก เห็นไหมครับแต่คุณเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกเขาตามอะนะครับเขาไม่ยอมปล่อยเขาตามแต่คุณหลุดพ้นนะขอทำนายแบบนี้ เพราะอาจจะตอนที่คุณรักเขาตอนที่คุณต้องการเขาเขาอาจจะเหมือนกับ ทิ้งคุณเอาไว้ปล่อยคุณเดินออกมาปล่อยคุณเดินจากไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Temperance ขอทำนายว่าใครหลายคนอาจจะพบเจอความรักที่เหมือนกับคนคนนี้เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับ The Chariot 6ไม้เท้าแล้วก็ Temperance ตอนคุณอยู่เนี่ยเขาอาจจะปล่อยคุณอยู่คนเดียวเขาจะปล่อยคุณไม่มีค่าอะไรเขาอาจจะทำอะไรคุณก็ได้คิดว่าคุณไม่ดีพอคิดว่ายังไงคุณก็ไม่ไปจากเขาอะ เพราะฉันหมายความว่าพอคุณไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขากลับรู้สึกอีกแบบนึงกลับมารู้สึกเห็นคุณค่าคุณทันทีเลย เพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นจากการที่การใช้อารมณ์การไม่ยอมกันการไม่เข้าใจกันก็มีหรือการที่คุยกันน้อยหรือไม่เข้าใจกันหรือว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางเห็นไหมครับทำให้คุณสองคนทะเลาะกันทำให้คุณสองคนต้องจากกันไป และเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจคุณไม่ได้คิดว่าจะเสียคุณไปไม่คิดว่าคุณจะเลิกกับเขาหรือว่าไปจากเขาอะนะครับเขาก็เลยกลับมาเพราะรู้แล้วว่า6ไม้เท้า นะครับ1เหรียญ กลับมาเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ กลับมาเพราะรักแท้กลับมาเพราะความรักที่คุณทำเอาไว้กับเขานั่นแหละแต่คุณไม่อยากจะกลับไปแล้วแต่คุณไม่อยากจะกลับไปเจอสิ่งไม่ดีไม่อยากกลับไปเจ็บปวดไม่อยากจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้น Temperance หมายความว่าใครอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือมีคนอื่นหรือมีปัญหาทะเลาะกันนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอตอบเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่ไปเดทมีเกณฑ์ที่จะดูแลกันแต่งงานมีลูกกัน ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมเลยนะหรือใครหลายคนอาจจะมีลูกกับเขาแต่งงานกับเขาก็มีเกณฑ์ออกมาแบบนี้เลยอาจจะคบคนที่เหมือนกับราศีธาตุดินธาตุไม้ธาตุน้ำหรือคนต่างชาติ ต่างภาษาที่เขาอาจจะทำอะไรแล้วเหมือนกับ ไม่เข้าใจเราอะไรเงี้ยใช้อารมณ์กับเราอย่างเงี้ยไม่ต้องการเราอะแต่มาตามหาเรามาต้องการเราในวันที่ เราออกมาแล้วอะมักจะเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมาดูไพ่ใบต่อมานะครับในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกรกฎกันดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาเดี๋ยวจัดติดครับ ขอทำนายว่าคุณอาจจะคิดว่าคุณหลุดพ้นนะครับแต่คนเก่าหรือความรักเก่าๆหรือเนื้อคู่ของคุณคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยคุณนะเขาอยากจะกลับมาเพราะรักแท้เขาอยากจะกลับมาเป็นคนดีเขาจะกลับมาทำดีกับคุณกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาเคยทำร้ายคุณกลับมาแก้ไขสิ่งที่ทำผิดพลาดไปกับคุณเพราะเขารู้คุณจะจากเขาไปเพราะเขารู้คุณจะหลุดพ้นน่ะเพราะเขารู้คุณจะจากเขาไปแล้วอ่ะ เพราะนี่ขอทำนายแบบนี้ว่าคุณไม่หลุดพ้นจากเขาเพราะเขาอาจจะเหมือนกับ เห็นความดีเห็นคุณค่าในตัวคุณแต่คุณเริ่มมีคุณค่าแต่คุณเริ่มมีความสุขแต่คุณมีค่ามากกว่านั้นเนี่ย1เหรียญเห็นไหมครับ แต่คุณเริ่มมีทางไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเขาอยากจะกลับมาเพราะรักษาสิ่งดีๆเอาไว้รักษาคุณเอาไว้เหมือนคุณคิดว่าคุณจะหลุดพ้นจากเวรกรรมแต่เวรกรรมมันยังตามคุณอยู่อะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาคือ The World ครับ ขอทำนายว่าคุณหลุดพ้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะแต่เห็นไหมครับ The World The World หมายความว่าความสุขสิ่งดีๆเข้ามาความรักแท้กำลังจะเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับแต่คุณอาจจะไม่หลุดพ้นนอกจากคุณอาจจะเดินออกมาไกลแล้วตาถึงทีแล้วบ้างแล้วที่จะไม่กลับไปอีก ถึงบอกว่าถ้าเกิดเราเดินหันออกมาไกลแล้วถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน1ปีหรือ6เดือนแล้วเนี่ยถ้าเราเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยเราอย่าหันกลับไปอีก เพราะฉะนั้น The World หมายความว่าขอทำนายได้ว่าเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนสุดท้ายอาจจะเป็นปีสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ที่คุณจะหลุดพ้นจากเขาแต่พอคุณหลุดพ้นคุณมีความสุขคุณเริ่มยิ้มได้คุณเริ่มมีความสุขคุณมีความรักดีๆเข้ามา มีคนดีๆเข้ามาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยกลับมารักษากลับมาต้องการคุณกลับมาอยากจะได้หัวใจของคุณคืน กลับมาเห็นคุณค่าคุณน่ะเพราะอาจจะมีลูกอาจจะมีสิ่งดีๆที่คุณทำไว้กับเขา อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำร่วมกันมาแล้วคุณทิ้งความรักทิ้งทุกอย่าง ไว้ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ สี่เหรียญหรือ Four of Pentacles ครับ ขอทำนายว่าไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยว่าคุณต้องเลือกนะว่าจะรักษากันเอาไว้ไหม หมายความว่าอะไรหมายความว่าทั้งชาวราศีกรกฎเองแล้วก็คนที่คุณรักเองว่าต้องเลือกแล้วแหละถ้าจะกลับมาต้องกลับมาภายในตอนที่ยังรักกันอยู่ นะครับจะกลับมาไหมจะรักษากันเอาไว้ไหม ถ้าเกิดภายในช่วงเวลาที่ยังรักกันอยู่แล้วไม่ได้กลับมาหรือไม่มีค่าหรือไม่เห็นค่ากันเนี่ยพอจะกลับมาปุ๊บเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับ เห็นค่าตัวเองแล้วรักตัวเองแล้วถามว่ายังมีเขาอยู่ในหัวใจไหมยังรักเขาอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วอะแต่ไม่อยากจะถูกทิ้งไม่อยากจะถูกทำร้ายไม่อยากเจ็บอีกอยากจะได้ความชัดเจนอยากจะได้ความรักที่เปิดพูดออกมาคุยกันรักกันเห็นคุณค่ารักษากันเอาไว้ เพราะฉะนั้นสี่เหรียญหมายความว่าพยายามรักษากันเอาไว้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าเกิดใครยังติดต่อคนรักอยู่หรือพูดคุยกันอยู่ก็ขอให้พยายามพูดคุยพยายามติดต่อพยายามอย่าเพิ่งใช้อารมณ์พยายามลองดูลองคุยกันดูก่อนนะรักษาความรู้สึกรักษาคำสัมพันธ์รักษาคำพูดรักษาสิ่งดีๆกันเอาไว้ก่อนนะก่อนที่จะจากกันไปก่อนที่หลุดพ้นกันไปนั่นเองทั้งคนรักของชาวราศีกรกฎก็เองทั้งชาวราศีกรกฎก็ตาม ไพ่ใบสุดท้ายครับขึ้นมาคือไพ่9ถ้วยหรือ Nine of ครับ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎท่านเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งการหลุดพ้นเป็นเดือนแห่งการที่ออกมาจากความรักที่มันไม่มีค่าอะไรอ่ะกลับมามีความสุขแต่เห็นไหมครับ สิ่งดีๆเหล่านั้นที่คุณทำเอาไว้เนี่ย มันจะทำให้คุณไปเจอสิ่งที่ดีๆเจอความรักดีๆเจอสิ่งที่จับต้องได้ขอทำนายว่าคุณจะเจอความรักเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอความสุขเข้ามานะครับหลุดพ้นจากความไม่ดีใครมีปัญหาคนรักคนรักเก่าก็จะกลับมาคืนดีกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาขอโทษกลับมารักคุณกลับมาแคร์คุณนะแต่คุณต้องดูนะว่าคุณเนี่ย ให้โอกาสเขาไหมยังต้องการเขาอยู่ไหมอย่างผมบอกไปพยายามรักษาพยายามคุยกันถ้าเกิดยังทันอยู่ยังรักอยู่นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ